เฮือนเจ้าอยู่ในแม่นบ่ บ่ล่ะ
โดย
อ๋อเจ้ามีน้องจักคนเจ้านี่
สี่
สี่คน
โดย
อ่าเจ้าเป็นเอื้อยบ่
โดย
อ๋อ พ่อแม่ชื่อแนวใดซะ
ไล
แม่บ่
โดย
พ่อเด้ซะ
ไว้
ไล่ไว
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์สุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอ่าทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศอ่าก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าอีกเด้อพี่น้องเด้อเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านนาหอยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่าวบุญเผยก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็ป้าไกลพอสมควรพี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็หรือว่ามีทางผู้ใหญ่เนาะทางบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้ ฝากเงินหรือว่าสมทบมาทางบ่าวแสนเนาะให้บ่าวแสนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยซื้อข้าวซื้อน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นข้าวเครื่องอ่าข้าวปลาอาหารแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปมอบให้ครอบครัวหนึงบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นชื่อแนวใดพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็บ่เคยมาเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ไปโอ้ไปร่มกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือสิแม่นนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจัง จังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปถามไทยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ลมจากแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถ้าบ่ได้ยินก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ่าวบุญเผยมาฮอดอ่าเฮือนเพิ่นนี่ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าระยะทางที่เข้ามานี่ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สบายดีน้องละ สบายดีอ่า พากันมาใช้มานั่งดินนี่บ่นี่ เฮือนเจ้าบ่นี่ โอ้เฮือนเจ้าอยู่พุ่นโอ้ชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อหน่อย
ชื่อน้อย โอ้น้องบ่นี่
ล้าน
ลาน โอ้ผู้นั้นได้ซะ
น้องลา
เออน้องลาวบ่น่ะ อ้าบ่หนาวบ่บ่ใส่ส่งใส่เสื้อนี่ อืม ชื่อหยังผู้นั้นน่ะ
ชื่อไผ่
พี่หนาวพี่อยู่ล่ะ ชื่อไผบ่
โดย
โอ้เขาเฮียนอยู่บ่เจ้านี่
เขา
เขาเฮียนบ่ได้เด้อ
หนึ่ง
บ่หนึ่งเจ้าได้ซะ เข้าอยู่บ่
เขา
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องลูกน้องน้องคนนี้เนาะ อ่า บ่หนาวบ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาพบมาทางน้องๆเพิ่นเนาะ ก็มานั่งพิงแดดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ที่เดินคือว่าเพิ่นว่าบ่แม่นเฮือนเพิ่นเนาะ เฮือนเพิ่นอยู่ทางพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะเออทางทางอีกฝั่งหนึงเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็สิเข้าไปถามไทยทั้งอ่า ครอบครัวของเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่าชื่อเสียงนามเพิ่นจังใดเนาะ เฮือนเจ้าอยู่ในแม่นบ่ บ่ล่ะ
โดย
อ๋อเจ้ามีน้องจักคนเจ้านี่
สี่
สี่คน
โดย
อ่าเจ้าเป็นเอื้อยบ่
โดย
อ๋อ พ่อแม่ชื่อได้ไดซะ
ไล
แม่บ่
โดย
พ่อได้ซะ
ไว้
ไล่ไว
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อน่ะ
เฮ็ดเวียกหยัง
อ่าพ่อแม่ได้ซะ
พ่ออยู่ภู
ขึ้นไปภู
โดย
เอ่อเพิ่นไปเฮ็ดหยังน่ะ
ไม่วิ
เออเฮ็ดไม้วิก อืม ไปซุมื้อบ่
อืม
อ๋อ เจ้าอยู่กับแม่บ่
โดย
เออ หึงบ่เพิ่นมา
เออ
หึงเนาะ อืม เข้าโรงเรียนปหนึ่งติเจ้าติ เออปีหน้าพี่ดีกว่านี่ พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ยังอ่ายังเขินยังอายอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยอ่าเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างเพิ่นก็ยังอ่า ยังบ่กล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นบ่เคยเบิ่งแบบเห็นกล้องแล้วเพิ่นอยากย้านแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะมันพาอ่าน้องหรือว่าอ่าหมู่มานั่งดิ้นก็เนาะ อ่า รู้จักกันบ่กับครอบครัวของเพิ่นนี่
โดยรู้จัก
บ่เอ่อชื่อจั่งใดน่ะน้องนั่นน่ะ น้องผู้หนึ่งผู้ชายน่ะ
ชื่อฮิป
โอ้ อืม กินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องหละ
กินข้าวกับซี้นไก่
กินข้าวกับปิ้งไก่
โดย
โอ้ จักอ่าอายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี เข้าโรงเรียนปหนึ่ง คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ฮะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยไม่
พาพี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นก่อนเนาะ อ่า ทางน้องเพิ่น ขึ้นไปถามไทยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า ทางบ่าวเผยก็บ่เคยมาว่าสบายดีอ้าย โอ้ มาแต่ไสนี่
นี่แหละเบิ่งล้านนี่แหละ
เออหลานบ่ โอ้อ่าบ่อ่านึกว่าเฮือนเจ้าบ่แม่นบ่ซะ
บ่
โอ้บ่แม่นเนาะ
เปอร์เซ็นต์
โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยอ่ะอ้ายเดี๋ยวเนาะ อ่า ขึ้นไปถามไทยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นอ่าอยู่เฮือนอยู่ชานอยู่บ่เนาะ โอ้ ไปมานั่งแขนอู้โทษสบายดีบ่แสน โอ
เออ้สบายดีพี่น้อง
หยังคือมานั่งกันน่ะโตดโชดอยู่ซั่น
นั่งก็เมื่อยขาได้จักหน่อยแหล้วพี่น้องเนาะ
เมื่อยขาบ่
แม่น เพื่อสิฮอดก็โดนเติบ <laughs> อันนี้บ้านนาหอย
อ๋อ ว่านหยังบ่แสนนี่ บ้านนาหอย
แม่น
โอ
บ้าน้นาหอยเมืองชนพี่น้องเอ้ย
โอ้
ว่าเพิ่นเคยเข้ามาบ่
บ่เคยได้บ่แสนนี่เนาะ
บ่เคยบ่
ครั้งอ่ามื้อนี้คือว่าครั้งแรกหรือว่ามื้อทำอิฐ
ครั้งแรกเนาะ ไกลพอสมควรเนาะ
ไกลพอสมควรบ่แสนนี่เนาะโอ้
ถ้าผู้ใดบ่เคยมาก็ว่าไกลพี่น้องเนาะถ้าว่า
โอ้
อ่าเคยมาคือบ่แท้ก็
อันนี้คือบ่แสน
คือมาได้ตลอดเนาะ
อ๋อเคยมานะบ่แสนมาจักเทื่อแล้ว
โอ้โห
นับบ่คู่
นับบ่ถ้วนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เรือนในชาติเพิ่นพู้นเนาะ
โอ้นับบ่ถ้วนเลยเนาะ โอ้เอ้า บ่แสนเป็นคนว่าเฮ็ดเรือนให้เพิ่นบ่
แม่นเฮือนชานนี่ก็แม่นพี่น้อง้เอ้ยเนาะ
โอ ก็อ่าดีใจเนาะทางบ่แสนเพิ่นว่าอ่าเฮ็ดเรือนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เฮือนชานเพิ่นมื้อนี้พี่น้องแต่ก่อนก็เพิ่นมุงหลังโลงหลังหญ้าได้เนาะตะกี้เซเบิดผู้เฮือนเก่าเพิ่นอยู่หม้องกันว่า
ฮะ โอ้อะ โดยโดยเนาะ
ต้นงิ้วล้มลงเด้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ลมแห้งๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มาฮอดก็ทางอัน พ่อมันบ่อยู่ บ่อยู่มื้อนี้น่ะ
เพิ่นบ่อยู่บ่
เพิ่นไปเฮ็ดเวียก <coughs> มีแต่น้องทินกับอ้ายเพิ่นนั่นแหละอยู่
อ่าไผจะอยู่มีคนอยู่อยู่บ่ โอ้อาจังใดก็จะขึ้นไปอ่าถามไทยเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดย
โดยโดยเนาะแต่ทักทายสบายดีกันสบายดีเนาะ
เอ้ยสบายดีเนาะ โดย
อ่าทางบ่าวแสนเพิ่นก็โอ้ยเมื่อยหน่อยหนึงเพิ่นว่าเนาะ อ่าเหยียดแข้งเหยียดขาก่อนเพิ่นว่าเนาะ อ่าก็ขออนุญาตเด้อ เอิ้งพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นเฮือนขึ้นชาติเพิ่นก่อน ปาเด้อ อ้อลมแห้งได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มาฮอดก็สีค่ำแล้วว่าซั่น ไผอยู่ข้างในเห็นบ่นี่เนาะ
เลยสวัสดี
โอ้ยสบายดีน้องลาโอ้
เออ
สบายดีสบายดียังได้มันยังเนาะนี่คือเป็นอ่าเป็นห้างเป็นหยังอันนี้
ได้ข้าวกินไก่
ข้าวพร้อม โอ้
ขนม
โอ
นม้
โธ่คักเลยคักเลย ไผอะน่ะซื้อมาให้นี่
ปลาแชน
บ่าวแซน
เลย
โอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อันนี้คือเอามาหยังอันนี้
มาใช้ด้วย
โอ้อันที่วางถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โดยโดยโดยขออนุญาตถามชื่อน้องเด้อชื่อว่าจังใดน้อนี่
น้องทิน
น้องทิน
เลย
โอ้อายุจักปีเด้อ
ประจัก
บ่จัก
เลย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าเรียนอยู่บ่ล่ะ
เขาอยู่ออกแล้ว
อ๋อ เข้าอยู่แต่ว่าออกแล้วเนาะ
เลย
อ๋อ
เขาแต่ยังน้อย
บ่
เลย
อ๋อครอบครัวน้องพินนี่มีจักคน
มีชี
มีสี่คน
เลย
อ่าพ่อแม่ไปไสล่ะ
แม่คอยเชียร์แต่ยังเด็ก
อ่าคือแม่น้องพินนี่ เสียแล้ว
เลย
อ๋อแต่น้องพินยังน้อยๆแม่นบ่
เลย
โอ้แต่นี่น่ะยังแต่พ่อ
เลย
อ๋อพ่อเพิ่นไปไสซะ
พอใครเฮ็ดงาน
พ่อไปเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ไสน้องล่ะ
อยู่ผู้
อยู่ภูโอ้อ่าคือทางพ่อเพิ่นไปนี่ไปแบบเฮ็ดเวียกแล้วกลับมาบ่
เลย กลับมา
กลับมาทุกมื้อ
บ่
เอาเอาโดนเพิ่นไปเป็นเดือนบ่
เดิน เลย
อ๋อไปเฮ็ดเวียกหยังน้องหล่ะ
เฮ็ดวิก
อ่าไปเฮ็ดอ่าไม้บิ๊กบ่
เลย
โอ้เพิ่นโทรเพิ่นหยังมาอยู่บ่
โท
อ๋อก็คือทางน้องน้องน้องหยังน้องน้องพินบ่น้อง
น้องทิน
น้องทินนี่
เลย
อยู่กับอ้ายช่วงนี้เนาะ
เลย
อ๋อกินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องล่ะ
กินข้าวกับกระป๋อม
กระป๋อม
เลย
อื้อแซ่บได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮ็ดได้เอานะ
ปิ้ง
อ่าปิ้งแล้วก็อ่าไปแบบหาของเอาบ่โอ้น้องพินนี่บ่ไปหานะ
เลย เลย
โอ้เก่งหลายๆโตน้องล่ะ
ให้กระป๋อมสิบตัว
สิบโตได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าเก่งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าสิบโตผู้เดียวบ่
เลย
โอ้เก่ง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  อืมได้สิบโต อ่าทั้งไหนอ่ะอ้ายอ้ายเจ้าได้อยู่ไปไสแน่ ที่ว่าอยู่อ้ายนะ
อยู่ไอ้นี่ไอ้อยู่ใน
อ้ายอยู่ในบ่โอ
เลย้
เพิ่นเป็นหยังคือว่านอนอยู่ใน
เป็นเป็นไข่
อ๋อเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะกะชื่อหยังเพิ่นน่ะ
ชื่อวิน
ชื่อวิน
เลย
อ๋อ น้องทินน้องวิน
เลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดงานในการหยังเนาะแต่ละมื้อเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เลย
อ๋อ คือเจ้านี่ก็อยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
เลย
อ๋อ ก็คือทางเฮือนนี่ภายนอกน่ะ เฮือนของน้องเองได้บ่นี่น่ะ
บ่
บ่แม่น
แม่น
เฮือนไผจ้ะ
เป็นบ่แช่นเฮ็ดให้
เออบ่แชนเป็นคนเฮ็ดให้บ่เฮือนนี่น่ะ
เลย
โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แชนนี่เนาะ โอ้เฮ็ดเฮือนให้หลายหม้องหลายบ่อนได้บ่แชนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไก่คอยเล่น
ไก่ก็แม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยมีไก่มีหยังแหน่เฮือนเจ้านี่
มีแต่ไก่
มีแต่ไก่
เลย
โอ้ข้าวน้ำบ่มีบ่
มี
ข้าวเด้
มี
อ๋อเฮ็ดนาปีนี้ได้หลายบ่
บ่ได้เฮ็ดนา
เอาบ่เฮ็ดนาคือว่ามี
หากิซี่
หาขี้ซี่บ่แต่ละมื้อน่ะ
เลย
หาขี้ซี่แล้วหาเงินมา
กับตัดอ้อย
หาขี้ซี่แหน่ตัดอ้อยแหน่
เลย
เอาเงินมาซื้อข้าวบัดนี้
เลย
โอ้ได้มื้อเท่าไหร่ไปตัดอ้อย
บ่ได้มือหกสิบพัน
ได้มื้อหนึ่งหกสิบพัน
เลย
โอ้แสดงว่าเก่งเติบเลยเจ้าเจ้าผู้เดียวบ่
เลย
โอ้อ้ายอีกเด้ซะ
อ้ายบ่ได้ตัด
อ้ายบ่ได้ไป
เลย
มีแต่เจ้าไป
มีแต่คอยเรียกไป
โอ้แสดงว่าเจ้านี่เก่งนะเจ้านี่เนาะ
เลย
ไปหากิซี่กับเจ้าอีก
คอยไปกับพ่อคอย
ไปกับพ่อตอนนั้นเนาะ
เลย
อ๋อได้มื้อนึงจักโลน้องล่ะ
แต่มือหนึ่งห้าโล
ได้มื้อหนึ่งห้าโล
เลย
โลหนึ่งโลหนึ่งจักเงินบาทนี่
โลหนึ่งเช้าวัน
โลหนึ่งสามพัน โอ
เลย้
คักเลยพี่น้องเก่งๆไปตัดอ้อยก็ได้มื้อหนึ่งหกสิบบ่เมื่อกี้นี่
เลย
โอ้ไกลบ่ไปตัดอ้อย
ไกล
ไกล
ไปวัดนี้
อ๋อบ้านนี่ไปบ่บ้านนี่
ไป
อ๋อไปแต่เจ้าบ่
ไปหลายคน
หลายคนเนาะ
เลย
โอ้เพิ่นมีรถมารับมาส่งอีก
บ่หยัง
ย่างเอา
เลย
ปาโต โอ้เก่งนะเจ้าเนาะ
เลย
อ่าอายุช่ำนี้อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยครอบครัวถือว่า น้องทินเนาะเพิ่นก็โอ้สู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เก่ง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 
เอื้อยเคยไปเฮ็ดงาน
เจ้ามีเอื้อยอีกบ่นี่
มี
โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสน้องล่ะ
เฮ็ดงานอยู่เวียง
เฮ็ดงานอยู่เวียง
เลย
โอ้ไปแต่หึงนะบ่
แต่โดนแล้ว
โอ้เพิ่นฝากเงินมาอยู่บ่ล่ะ
ผากมา
อ๋อ ฝากมาอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่าจังได๋อ่าเครื่องของนี่ดีมุกดีใจอยู่บ่
ดีใจหลายเลย
ดีใจหลายเนาะ โอ
เลย้
ได้ทั้งข้าวแล้วก็ มีทั้งนมแล้วก็ที่วางถ้วยขนมอันนั้นเป็นหยังก่อนน่ะ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
เลย
ปลาคักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คักๆๆๆอ่าทางบ่แสนเพิ่นนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ คักแท้บ่แสนจัดมาให้ถึกแล้วบ่แสนนี่เนาะ อ่า อืมเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่าไผเป็นคนหุงข้าวหุงน้ำแต่ละมื้อเจ้าบ่
เลย
โอ้ หุงข้าวก็เป็นอีก
เป็น
โอ้ล้างถ้วยล้างบวงนี่คือเจ้าเบิด
เลย
อ๋อถือว่าเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เก่ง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  อืม บางมื้อฉันบ่ได้ไปมื้อนี้คือบ่ได้ไปตัดอ้อยมื้อนี้เนาะ
เลย
อยู่เฮือน
เลย
อ๋อฮู้บ่ว่าว่าสิมานี่
โอ้
บ่ฮู้เนาะ
เลย
ฮู้จักบ่าวอยู่บ่ซะ
โอ้
บ่เคยเห็นเนาะ
เลย
โอ้บ่าวหาเข้ามาได้นี่เนาะ อ่าคือสิบ่เคยเห็นดอกเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ดีมุกดีใจได้ได้เข้าพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
อ่าบ่าวก็มาอัปเดตเบิ่งมีก็บ่เคยมาจักเทื่อได้บ่าวก็ไกล
เลย
อืม เจ้าเคยออกพุ่นอยู่บ่ เคยไปบ่
บ่
หรือไปตลาดแต่ยังไปใช้จ้ะนี่
ไปตลาด
เออไปตลาดอยู่ไส
เล็กๆเล็กๆบ่
ฮะ แต่งน้อยพู ไปตลาดอยู่ไส
เล็กๆนี่
เล็กๆตลาดบ่น่ะ
เลย
อ๋อเล็กๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ได้ไปทางอ่า พุ่นบ่
บ่ไกล
ไกลพุ่นน่ะ
เลย
เออเล็กๆนี่ทางไหนไปพี่พี่บ่
ไปทางนี้
อืม ไปตลาดทางนี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวบุญเผยก็บ่เคยเห็นบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยว่า อ่าตลาดเล็กๆน่ะอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเจ้าไปนี่ไปตลาดนี่ย่างไงบ่คือขี่รถถีบไป
ขี่รถไถ
ขี่รถไถเพิ่น
เลย
อ่าเจ้ามีรถไถแล้วบ่
บ่
ยังบ่มี
ยัง
อืมรถถีบก็บ่มีบ่นี่
มี
มีแล้วเนาะ
บ่าวชื่อให้
ฮะไผซื้อให้
บ่าว
บ่าวหยังก็
แชน
บ่าวแสนซื้อให้อีก
เลย
อ๋อคือบ่เห็นซะ
ใน
ฮะ
อยู่ใน
อยู่ในพี่
เลย
อ้าวบ่ได้ขี่บ่
บ่
มันเป็น
มันเพ
ยันเพ
เลย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อถีบมาว่ายันเพบาดนี่ ก็ค่อยขี่ได้ก็เนาะ
เลย
อ่าชำบ่ขี่ก็บ่เป็นจักเทื่อเป็นอยู่บ่แหละ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเนาะ
เลย
โอ้ยันเพเพิ่นว่าเนาะ อืมรถถีบเพิ่นก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
พี่บ่มีเงินไป
มีเงินแปลง
บ่มี
โอ้ยอย่าบ่เพแล้วขี่นำทางนี่เนาะ อ่าอันนี้ก็คือเฮือนอ่าเดินดินนี่คือของน้องเนาะ
เลย
โอ้ก็คือเจ้าอยู่คุมื้อนี่ก็นอนนำกันจักคนนี่
นอนชอบ
สองคน
เลย
อ๋อกับอ้ายผู้นี้บ่
เลยไปชอบ
อ๋อ ไปเฮ็ดนานำพ่อบ่
บ่
เฮ็ดอ่าเอื้อยเนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ๋อ ก็ถือว่าเพิ่นอยู่สองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คือเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่เจ้าหุงกินเอง
เลย
นึ่งกินเองหากินเองอีก
เลย
โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เก่งหลายเก่งหลาย
หากินยายังกิน
ฮะ
หากินบ่มีอาหารกันบ่หา
เออคำว่าหาก็บ่มีเนาะ
เลย
โดยใช้ซื้อก็บ่มีเงิน
เลย
อ่าต้องอยากได้เงินก็ต้องไปตัดอ้อยคือเพิ่นเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ถือว่าเพิ่นนี่อ่าสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เพื่อจุนเจือในครอบครัวของตนเนาะเพื่อว่าให้อยู่รอดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จังใดก็สู้ๆเด้อน้องเด้ออ่าทางบ่าวเป็นกำลังใจให้เนาะถือว่าอ่าบ่าวนี่เคยชมเนาะทางรับอ่าทางน้องนี่เก่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็
เลย เลย
อ่าเฮ็ดอยู่ให้กินด้วยตนเองเพิ่นสู้เองเนาะ โดยโดยโดยอ่าผู้นี้บ่อายนะบ่
เลย เลย
โอ้ สบายดี โอ้เป็นจังไดน่ะเช้าได้บ่เจ็บหัวแล้วบ่ อ๋อคลายแน่แหละเนาะ
เลย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อดทนแหละเนาะ เอ่อพ่อเพิ่นนี่ก็ ขึ้นไปเป็นเดือนนะบ่
เลย
อ๋อ โดยโดยโดยฮะ
มากันไหม มาทำไม
อืมมาเข้านะอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สิให้ทางเพิ่นอ่าอ่า สู้ๆไปเด้อน้องเด้ออ่าเป็นกำลังใจให้ถือว่าเอ่อน้องเพิ่นเป็นเด็กอกตัญญูพี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นออกโรงเรียนแล้วเนาะ
เลย
ก็เพราะว่าเพิ่นบ่มีอ่า อ่าการศึกษาหรือว่าทุนเนาะ การเรียนพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพราะว่าอ่าเอาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะเออเพิ่นฝากมาให้อยู่บ่น้องล่ะ
ฝากให้ชื่อเขา
อ๋อ โดยโดยฮะจังไดก็สิอ่าขอถ่ายในเฮือนน้องหน่อยเด้อ
เลย
โดยโดยมาพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็คือ อ่าบ่อนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะอ๋อ
เวดมาแชนชื่อให้
ขวดก็บ่แซนบ่ซื้อให้นี่
นี่
อ๋อนี่บ่
เลย
โอ้บ่แซนนี่เนาะของได้ซะ
ของชื่อเอง
ซื้อเองบ่นี่โอ้งามเลย
เลย
อ่าโธ่ อันนี้ชานบ่นี่
เลย
เป็นแต่ย่านโลมแท้นี่ โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะชานเพิ่น เอ่อน้ำไปตั้งใช้น้ำแถวนี้
นะ
อืม
ตักเงินเบา
เดือนเบา
เลย
อ้าวเจ้าบ่มีน้ำบ่ซะ
นี่มันไป
เพได้
เลย
โอ้เฮ็ดหยังจังเพน่ะ
คอยนี่เละชู
สูบ
เลย
เออเจ้าโยมมันเพบาดนี่
เลย
โอ้เบิ่งขออนุญาตถ่ายในห้องเรือนมันก็พี่น้องเด้อ อ่าก็คือยังอ่าบ่มีหยังไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ โล่งๆนี่บ่รถถีบเจ้าน่ะ
เลย
อ่า สินะพี่น้องเอ้ยเนาะในเรือนเพิ่นก็ อ่ามีเสื้อผ้าแพร อ่า มุ้งบ่มีบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
โอ้ข้าวยังอยู่เนาะ อืมก็คืออ่าเท่าที่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนเพิ่นก็ได้ อ่าตัว ก็ถือว่าอ่า ยังบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าก็สงสารเพิ่นอยู่เนาะ อ่ะโอเคเนาะทางบ่าวก็สิขอตัวกลับก่อนได้บัดนี้เด้อ
เลย
โดยโดยสบายดี อ่าน้องทินเนาะ โดยโดยโดยหามือหน้ามือในบ่าวสิอ่ามาถามไทยไหมว่าซั่นเนาะ
เลย เลย
โดยโดยก็ถือว่าให้น้องสู้ๆไปเนาะ
เลย
โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอันนี้ก็ทางนอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังอ่า หรือว่าเพิ่นสิต่อเติมออกมานี่บ่พี่น้องเอ้ย อ่าคือสิแม่นเนี่ยพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่ะอันนี้ก็คือ อ่าเนาะรอบๆเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่า นี่แหละพี่น้องเลย นี่ เจริญอ่า แปะทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลยเนาะ อืม โอ้ทางหลังบ้านเพิ่นนี่มีนานพักอีกได้พี่น้องเลยเนาะ อ่า นี่ก็ถือว่า อ่า โอเคพี่น้องเลยเนาะ นานพักเพิ่นพี่น้องเลย คักแล้วคักแล้วเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาเผยกาชีคอโตอ่า กลับบ้านก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามอ่าช่องบ่าวบุญเผยว่าซั่นเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่าวบ่าวบุญเผยอ่าไล่ขึ้นไปทักทายสบายดีกับน้องทินเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นอ่าอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมีทั้งน้องเพิ่นแต่ว่าพ่อเพิ่นหรือว่าเอื้อยเพิ่นก็ได้อ่าแยกกันไปอ่าเฮ็ด งานของไผของลาวพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ภูขึ้นไปเฮ็ดไม้บิ๊กเพิ่นว่าเนาะก็บ่าวบุญเผยก็มาฮอดนี่ก็อ่าสี่ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ขึ้นไปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นก็ถือว่าทั้งน้องเพิ่นเป็นคนอ่าขยัน ขันแข็งดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในครอบในครัวเนาะก็ถือว่าทั้งน้องเพิ่นก็ได้ออกโรงเรียนแล้วเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขออ่าลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ่าก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวบุญเผยเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้องอ่าที่กดติดตามหรือว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเลยเนาะ อ่าบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปอ่าไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ่า ก่อนอื่นก็ขออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวบุญเผยนี่เด้อว่าซั่นเนาะอ่าบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย